เราได้เอาปลานิลมาปล่อยนะคะ หนึ่งพัน ตัว เอ่อ ห้าร้อย ตัวใช่ไหมคะ ที่เราเคยมาปล่อยปลา ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นคันหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งแปดคันของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักไหมคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นคันหนึ่งแปดแล้วก็เราก็ตกแบบ ไร้สารนะคะ ไม่มีสารตะกั่วนะคะวัน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะและขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจและคอยกดไลค์ให้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ มาพาทุกคนนะคะ มาทัวร์หมายธรรมชาติอีกแล้วนะคะ ก็เป็นหมายเดิมนะคะที่เคยเราเคยมาเล่นปลานิลกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นหมายลับๆนะคะ ที่ใครๆก็รู้กันนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าที่นี่ก็มีปลานิลนะคะ และวันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาเล่นนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือทางฝั่งซ้ายของเรานะคะ นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายของเราวันนี้เราก็จะมาตกปลานิลก็คือฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนฝั่งขวาของเรานะคะนะนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เขาชอบมาตกพวกปลาช่อนมาดักปลาช่อนกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตกปลานิลมาเทสดูว่าปลาเราเริ่มโตกันหรือยังนะคะ ก็ที่เราได้เอาปลานิลมาปล่อยนะคะ หนึ่งพัน ตัว ห้าร้อย ตัวใช่ไหมคะ ที่เราเคยมาปล่อยปลาใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้ว่าใครเอาปลามาปล่อยนะคะ ที่นี่เป็นปลานิลค่ะ เป็นลูกปลาพันปลานะคะ ตอนนั้นที่ เรามาตกก็เริ่มโตก็สองนิ้วสามนิ้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ พาทุกคนนะคะ ไปดูไปเทสดูนะคะว่า ปลาเราเนี่ยเริ่มโตปลาในบ่อนี้เริ่มโตกันหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหมายที่เราจะตก วันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพานะคะ ไปดูหมายที่เราจะตกกันนะคะ วันนี้ก็เป็นหมายเดิมนะคะ ที่ เราเคยมานั่งกันนะคะ หมายนี้ นี่เลยค่ะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายที่เราจะมาตกกันวันนี้นะคะ ตรงนี้เราก็มานั่งประจำเลย แล้วก็ ที่เรามานั่งตกก็คือมาเล่น ระยะสองเจ็ดนะคะ หรือว่าหนึ่งแปดวันนี้เราก็เตรียมคันนะคะหนึ่งแปดมาเล่นนะคะ เล่นใกล้ๆ เพราะเล่นไกลไม่ได้นะคะ เล่นไกลเดี๋ยวจะเจอปลาใหญ่เอานะคะ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าเล่นไกลแล้วกลัวเจอปลาใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเล่นไกลเนี่ย มันจะไปเกี่ยวต้นไม้นะคะ เวลามันหลุดมาเราก็เลยอาศัยว่าเล่นใกล้ๆเอานะคะ ใกล้ๆก็กินแล้วนะคะ ไม่ต้องเล่นไกลก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปรอชมกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเล่นปลาแล้วปลามัน กินไหมหรือว่าโตขนาดไหนแล้วนะคะ รอชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเหยื่อเหยื่อที่เราจะเอามาเล่นนะคะ นี่นะคะเหยื่อตกปลาตองห้า ของค่ายเหยื่อตกปลาตองห้านะคะใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจเหยื่อตกปลาตองห้าได้เลยนะคะหาง่ายนะคะตัวนี้ก็ใช้ง่ายด้วยนะคะตัวนี้เราได้ผสมหัวเชื้อตองห้ารวมฝูงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ถ้านานาทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเอาไปใช้นะคะก็ เทแล้วก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะคะเพราะว่า ตัวนี้นะคะเราได้ผสมให้เรียบร้อยแล้วใช้ง่ายนะคะส่วนน้ำที่เราวางไว้ก็คือ ในด้านหลังนี้เลยนะคะก็คือเหยื่อห้าถ้วยน้ำสองถ้วยนะคะตัวนี้หรือว่านานาทุกคนชอบตกแบบเปียกแบบแห้งเท่าไหร่นั้นก็ ลองไปใส่ดูได้นะคะก็ตามใจชอบเลยนะคะตัวนี้นะคะถ้าชอบแบบตกเปียกก็คือใส่น้ำเพิ่มถ้าชอบแบบตกแห้งก็แค่ลดน้ำลงแค่นั้นนะคะตัวนี้ นี่นะคะก็ ผสมน้ำแบบนี้นะคะ ผสมน้ำให้พอที่เราจะชอบตกแบบเปียกหรือแบบแห้งก็ได้นะคะแบบนี้เราก็ ทุ่มลงเบ็ดแล้วก็ตกได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหยื่อเกลียวชิ้นนะคะเป็นเหยื่อรูปตองห้านะคะตัวนี้เราก็ใช้ในอัตราสองถ้วยต่อน้ำสามถ้วยนะคะหรือว่าถ้าใช้ไม่หมดมันเยอะเราก็ใช้หนึ่งถ้วยแล้วก็ต่อน้ำถ้วยครึ่งนะคะเราก็ ใช้ได้เลยนะคะตัวนี้วันนี้เราก็ผสมก็ไม่เยอะนะคะก็ประมาณแค่ถ้วยเดียวนะคะแล้วก็ เอาฝาเนี่ยใส่น้ำได้เลยนะคะหรือว่าจะตามใจชอบลูกค้าจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็ พักทิ้งไว้ห้านาทีนะคะก่อนตกนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าชอบให้มันเหนียวกว่านี้ลูกค้าก็เอาไปผสมตัวกลูเตนเพิ่มก็ได้นะคะตัวนี้คือเราก็ใส่หัวเชื้อน้ำเพิ่มนะคะมันจะได้เพิ่มความหอมนะคะปลามันก็จะเข้าหาเหยื่อของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีนะคะก็ใช้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ สำหรับมือใหม่ก็ใช้ง่ายนะคะเราก็ได้ทำการผสมตัวกินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าก็ไปผสมน้ำนะคะก็ตกได้เลยนะคะตัวนี้ก็พักไว้ห้านาทีก่อนตกนะคะมันก็จะยิ่งได้ผลดีนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเหยื่อรูดตองห้าของเรานะคะตัวนี้ก็พักไว้ห้านาทีนะคะมันจะได้เกิดใยดียิ่งขึ้นนะคะเราจะได้เกี่ยวได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้เตรียมบัลลังก์มานั่งนะคะบัลลังก์เราก็คือเสื่อนะคะวันนี้วันนี้เราก็มาในรูปแบบสไตล์ง่ายๆนะคะวันนี้ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะเราก็มาเทสแค่ปลาในบ่อนะคะเราก็ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ พาทุกคนนะคะไปตกดูว่า ปลาเนี่ยมันเริ่มโตกันหรือยังนะคะเดี๋ยว ชิบ โห มินิมากนะคะตัวนี้ยังกิน เข้าปากด้วยนะคะตัวนี้
แม่ มา
โอ้ไม่เอาตัวนี้เดี๋ยวมันตาย
มา
โอ้มดกัด มดเริ่มโจมตีเราละ มดมาละ โหสองตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ วันนี้โอกาสที่อ่า
มาตัวเล็ก
เอ่อวันนี้เราหาไม่เจอตัวใหญ่นะคะ ก็แสดงว่าอ่า ปลาบ่อนี้มันยังอ่าไม่ทันโตนะคะ มันก็ ยังเป็นแค่ไซส์เดิมนะคะ ที่เรามาเล่นกันรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่า รอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า อ่าปลาเรา โตขนาดไหนแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือยังอยู่ที่สองนิ้วอยู่นะคะ เรายัง หาไม่เจอไซส์สามตัวโลนะคะ มันน่าจะโดนดักไปหมดหรือว่าโดนตกไปหมดก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าหมายนี้ก็ ค่อนข้าง ชาวบ้านแถวนี้ก็มาเล่นกันบ่อยนะคะ ก็ เขาก็มาตกบ่อย เขาอาจจะตกไปหมดแล้วก็ได้นะคะ หรือว่ามัน เหลือก็ อาจจะเหลือน้อยนะคะ แล้วเรามารอบนี้เราก็เลยไม่เจอตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาอัปเดตให้ให้ ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยว วันนี้เราก็ วันนี้เราก็น่าจะคงได้จบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวเราค่อยมา อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังได้ดูใหม่ในรอบหน้านะคะ วันนี้ลี่ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย